อี
ก็ โอตัส
แล้วเปิดที่ไหนดีวะจะเปิดที่ไหนดี เฮ้ยกิจใหม่เหรอ เฮ้ยมีทดสอบล็อกเชิงนี่หว่า แต่ตัวนี้มันสีดาวมันเฮี้ยจัดเลย <laughs> สีดาวแต่ละตัวเย้ย มันก็ดีแหละไอ้เฮี้ย แต่แบบ <laughs> โยม
มันให้โบเนียไว้เหรอวะ
เขาบอกว่ามันตีไกลจัด ไกลแค่ไหนใช่วะ ไม่โดนเลย <laughs> โอ้โห
ก็พอของเฟซบุ๊กไม่หว่า
อะไรนะ
ก็พอกับของเฟซบุ๊กที่มันยิงไปแล้วแบบเฮียสุดสุดเลยเฮียปุ้ง
เหรอ
โดนหรือเปล่าอีกเรื่องนึง
อ๋อตามระยะทางฮะสุดทาง
อ่าใช่
อืม
こちら側が優勢です。我々はとうに嵐に踏み入った。守るべきもののために
โบเนียมันใส่อะไรให้วะ
打ち崩せ。
อยากรู้อะ เย็ดเข้จำตัววะ
ใส่ประจำตัว
<laughs> โบเนียมันใส่ประจำตัวให้ด้วยเฮียโคตรขายไอ้สัตว์
มันเป็นสึก
我に力を。
ขี้แตกไปเลย โอ้โหโคตรเลย
避けられない一戦。
ดูหลอดเบรกมันดิเฮีย
我に力を。
หายไปเลยอะ
หมดแล้วไงหมดแล้ว
หืม
พูดพลังไปสุ่มได้แล้ว
โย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 
แล้วลีลาท่าเยอะอยู่
เว้ย ไอ้เหี้ยขอบอกก่อนขอบอกคนดูก่อนไอ้สัตว์ว่า <laughs> ไอ้เหี้ยตัวที่แล้วแม่งเหี้ยมากเลย <laughs> ไอ้เหี้ยคลิปที่แล้วอะไรนะเอาไปเตอร์ลีน5 โล เปิดไปอีกปึ๊บไอ้สัตว์ โลเดียว <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยสัตว์ตัวนี้หลุดเป็นขี้ด้วยหลุดเป็นขี้ แล้วก็สะสมเท่าไหร่วะ9ป่ะ5 4 9อ่ะ19ยังไม่ออก ฮะ
อ้าวมึงไม่ไปเทมโปเหรอ
กูเปิดผิดตู้เนี่ย ไม่มีไอ้คนนี้ไม่เคยได้
อะไรวะเนี่ย
29โอ้อ่ะแล้วไง
คุณ29เองมึงร้องอะไร
39ยังไม่ออก อ่ะ40 ไม่เอา50แล้ว <laughs> เอ้ยจะได้ไหมเนี่ย
ต้องเพชรเยอะ
L O L C เนี่ยอุ้ยเหี้ย
59จังหวะนี้59แล้วครับ
50 50ไม่ใช่59
อ๋อ59
วิ เรียบร้อยไรคนกูไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย ขอร้องเลยว่าไอ้เหี้ย อู้ไอ้เหี้ยเอาอีกแล้วเหรอตั้งแต่ชิ้นเรานะ71 72 73 74โอ้โหไอ้ซ่า
สมเพศ
75โอ้โห
ที่ออกมาแล้วครับ75นะครับ
ซอบีตี้อีกแล้วไอ้เหี้ย โอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ย ตัวนี้หลุดที่ โอ้โห ทำไมอ่ะฮัลโหล
หมดแล้วมึงอ่ะมึงหมดแล้วเว้ย
โอ้ my god man โอ้ my god ทุกคน <laughs> อะไรวะเนี่ย <laughs> สุดๆเลยว่ะ ไอ้เหี้ยกูมีไป10 อันนะ กูมีไป10 อันนะไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้
<laughs> ไอ้เหี้ยจะร้องวะ กูจะร้องนะ648
มาต่อดิ
โอ้เน็ตบิน
เปิดเลย
เน็ตบิน ต้องนับหนึ่งใหม่หมดหรอวะใช่ต้องนับหนึ่งใหม่ 3,010 20 30 40 โลพอดีมั้งรู้สึก40พอดีเลย <laughs> โอ้ย ไหลซึ่งความ เท่าไหร่แล้ววะ30ป่ะ
20 30
โอ้ยขาด20 จะมันแบบ
5 minutes later.
อดแดด
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god
บราโวครับบราโว
หมดตัวอีกแล้วรออีก5 วันแลกไอ้นี่ได้แลกเอมเบอร์ได้อีก2 วันอีก2 วัน
ว้าว
อีก2 วันแลกเอมเบอร์ได้
แม่ สุดยอดไปนะครับเนี่ย เจ๋งแล้วเว้ยเจ๋งแล้วเว้ย
เฮียกูจะไปเก็บรถใหม่อีกหนึ่งอ่ะสัตว์จะทันไหมเนี่ยเฮีย แต่มันจะดีรันวะ กูว่ามันน่าจะใกล้แล้ววะ
หนึ่งอะ ruan mei หนึ่งอะไรอย่าเอาบูดิวได้ก็ออกเด้อไอ้เหี้ย
LC เปิดเป็นเท่าไหร่วะ52พอเลยกูพอเลย <laughs> กูพอ เป็นว่าเท่มาก
งานไม่ทำหรอก
รอบที่แล้ว 9 5 8 40 50 What the fuck 70เหมือนเดิมแน่เลยวะเฮีย
เอออะไรวะ
คือฟาร์มยังไงให้ถึงวะเนี่ย ได้ boothill เรียบร้อย ก็ สรุปที่เปิดไปทั้งหมดก็ประมาณ 75 79 ใช่ ดู rate ตอน 75 แล้วก็ได้ LC มาด้วย ใช่ รวมแล้วก็ทั้งหมดประมาณ LC เปิดไปประมาณ 66 โร ก็79 บวก 75 ที่หลุด rate 154 154บวก66 เป็น 220 โลพอดีเป๊ะเลยครับ <laughs> ก็ จริงๆตอนนี้ มัน จะเปลี่ยน patch แล้วอ่ะนะ ก็ต่อไปก็เป็น firefly นะ กับ ruan mei ซึ่งผมกล่าวว่าถ้าเหลือจะไปเปิด ruan mei ใช่ไหม แต่ว่า นั่นแหละครับ เออปวดตัวเหมือนเดิม สุดยอดเลย ตอนแรกผมเป็นF2P ด้วยนะตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่แล้ว เพราะว่าเติมบัตรรถไฟไปนะ ตอนที่หลังจากที่หลุด rate ก็คือแบบว่าลองคำนวณดูแล้วคิดว่าน่าจะเปิดไม่ทันแน่ๆก็เลยเติมเข้าไป เป็นบัตรรถไฟ ใช่ stat ที่ทำได้ก็ประมาณนี้แหละ ไม่ได้ยังไม่ได้ดูดีขนาดนั้น เพราะว่าคือต้องบอกว่าที่คลิปมันลงช้าแบบว่าพรุ่งนี้คือไฟมาแล้วอะ <laughs> แต่คลิปยังไม่ลงเลยเพราะว่าอะไรเหรอ เพราะว่าไม่ผมไม่ได้ไปติดเกมไหนอะผมไม่ได้ไปติดเกมอื่นอะไรนะจริงๆ นั่นแหละครับ ก็ แต่พอได้แล้วก็รู้สึกดีใจนะ แต่แค่มันก็หวงหวงอยู่ เพราะว่าโดนไป 220 โลโอ้โห แต่ก็พอเข้าใจแหละ เพราะว่า <laughs> ผมใช้ดวงมาหมดแล้วมั้งเฮ้ยมันตู้มันดูไอ้นี่ไม่ได้นี่หว่า คือผมสุ่ม จริงผมสุ่มเอาเวนด้วยใช่ไหม ถ้าใครเคยดูคลิปก่อนนี่ผมก็สุ่มเอาเวนมาเท่าไหร่วะ5โล นับจากทอนที่แล้วก็5โลแล้วก็ออกเลย ใช่ <laughs> ซะงั้นตกงงมากเลยตอนนั้นแล้วผมก็ดองเพราะว่า boothill จะมา ใช่ แล้วก็เพื่อนผมมันเอา iPad ผมวันนั้นผมไปเที่ยวแล้วก็เพื่อนมาเอา iPad ไปเปิด แล้วแม่งก็ what the fuck นั่นแหละครับโรบินก็รู้สึกว่า5โลนะ ใช่ สุดยอดไปเลย แล้วผมก็เลยคิดว่า โอ้ ตู้นี้เรียบร้อยแน่ๆ แล้วก็นะครับ ก็เท่าที่ลองเล่นมาแน่นอนว่า moc รอบนี้ถือว่า boothill ตึงมากครับ เพราะว่ามี buff พวกbuff Memory Imprint นะที่สามารถจะเพิ่มเอฟเฟกต์ทำลายล้างได้นะ แล้วก็ได้ ATK เพิ่มด้วย ไหนๆก็ได้ตัวละครแล้วก็
り響け。
โชว์ห้องข้างบนซะหน่อยดีกว่า
鳴り響け。根は巡る。
俺を殺してみな。かかってきやがれ。弾丸を食らいてえのか。
研究の価値あり。はっ。命のいずれ風に吹き落とされる。
さあ、存分に味わえ。ちゃんと立っ
生命。
少し休もう。これ金取られんのか。あんたらと話す。引き金を引かねえなら。時間だ。
準備の勲章。なんだ、飯食ってねえのか。決闘だ。ご褒美だ。弾丸を食らいてえのか。かかってきやがれ。引き金を引かねえなら。
スタンバイ。
研究の音は登る。
お仕置きされたいのか。
これも試練。
さあ、存分に味わえ。
小賢しい。忠誠を誓います。全力で来い。
ちゃんと決闘だ。ご褒美だ。
テンポが乱れたか。コラボスタート。アドリブで。
命はいずれ風に吹き落とされる。
栄誉を見届けよ。
あんたらと話すことはねえ。引き金を引かねえなら。
戦前の礼を。
生命は呼吸するだけではない。ふっ。
これも試練。
お仕置きされたいのか。飲め。
これが
生命をさあ、存分に味わえ。
命の温度。
弾丸を食らかかってきやがれ。時間だ。
テンポが乱れたか。 Dream come true。これも
うん。